โอ้ยมันสิแซ่บบ่บ่คือทางบ้านทางบ้านมันบ่แซ่บ
<laughs>
เอาร้อยหนึงเลยอีก กินแล้วจักบาท
โอ้ไม่สิเบิดนี่บ่ร้อยหนึง
เอาเบิดโลด
เดี๋ยวไปเอาถุงใหม่กันค่ะ
เหมา ปูกำลังมัน ปูจากฝั่ง
ตัวได้นี่เอาไว้แล้ว
สปปลาวครับกำลังมัน
อย่าบ่เลือกเนาะ
อืม มื้อนี้บ่ได้จำจองบ่ จำจองบ่น่ะมันคนละปู
คนละปู
คนละปู
ปูนั่นปู ปู
ถึงกันได้ปะ
อันปูหน้ามึนน่ะ
ปูอันแล่นเร็วๆน่ะปู
มันจำจองไว้
หิน ปูพายค่ะตัวนี้ปูหน้า
เออปูทรายอิหยังก็
โลละแปดสิบค่ะ
ครับกำลังมันน่ะปูตัวใหญ่จากฝั่งลาว
ตัวนี้
นี่โปมเบิดหรอบ่
ที่โป้มเบิร์ดละค่ะ
ตัวใหญ่มากๆเลย อันนี้ก็ใหญ่พี่น้องใหญ่ๆครับพี่น้อง
ยังใหญ่ คนใหญ่
<laughs> ปูอันนั้นปูอันนี้มัดขามปูหยังเจ้
ปูค่ายค่ะ
มันแล่นเก่งบ่
ค่ะเอาออกมันแลนลิดลิดลิด
ปลามีหน้า
ก็ต้องมัดไว้ค่ะ
มีหน้ามัดขาไว้
ค่ะมันมันแลนไว้ค่ะกัดเจ็บพร้อม
จำจองไว้เลย ครับผม
แต่ตัวนี้บ่ปันไดค่ะ
เราเซียนเลี้ยงปูพี่น้องเซียนปู
เรื่องปูเรื่องหอย เรื่องเห็ด
หอย เลี้ยงเห็ด นี่นางเอกประจำช่องข่อยพี่น้องสวยตลอด สวยตลอด
ขายบ่แล้วสิเมื่อแหละ
เอาอีหลีบ่
โอ้ย
เอาสิมาอีหลีเนี่ยโอ้ย
จ้า
ใจหายเลยว่าข่อยคือสิคิดฮอดเจ้า
โอ้ยบ่ได้หอดคำบอกบ่คือ
บ่รอรอลูกชายเลย
ใช่
ช่องใดของเจ้าน่ะ
ภูดิศพาเลาะครับ
โอ้ยเบิ่งอยู่
เป็น YouTube ครับภูดิศพาเลาะ
เบิ่งอยู่
แม่นอยู่บ่
ฉันอยู่พังโคน
ขอบคุณครับผม
สกล
ภูดิศ
นานสกุลก็ยังอย่างนั้นอยู
พา บ่
่
สกลนครเบิ่งซุมื้อ เอาคือสิเมื่อแล้วสิเจ้บ่บ่รอลูกชายบ่
อันนี้
โอ้ยข่อยคือสิบ่คิดฮอดเจ้าเลย
ขายหมดแล้วอีหยังก็ขาย
ตายใจหายเลยว่าข่อย
เฮ้ อีหยังก็ขายเพิ่นน่ะเด้
แต่แปลได้คันจะอยู่ข่อยคือม่วนแต่ข่อยคือม่วนมีความสุขนั่งหลับได้สบายเลย <laughs> คันเจ้าบ่อยู่ข่อยคือสิบ่หลับดอกมัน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 บ่หลับ
มันเป็นหยัง มันเป็นหยังอยู่บ่หลับบ่เห็นจะหลับอยู่
เออมัน มันมันบ่ม่วนใจ
โอ้หวานใจ
เป็นธรรมชาติผูกพันโดยกันไม่รู้ตัวเลยพี่น้อง ผูกพันโดยบ่รู้ตัวมาอยู่รอกันเกือบสองปี สาวฝั่งซ้ายพี่น้อง สาวแหม่มสาวฝั่งซ้ายผูกพันโดยบ่รู้ตัว
จะไปขายเห็ด
อยู่บ้านบ่
จ้า
เป็นบ้านเป็นว่าจะเป็นร้านค้าบ้านเจ้า
ก็ได้ไปซื้อส่งแล้วเอาเห็ดเฟืองไปส่งเลยเด้
อ๋อรอส่ง บัดนี้ลูกชายฝากไปไว้
แล้วลูกชายกับพ่อมารับตอนตอนแรก
ฝากอ๋อฝากพ่อไว้อ๋อ ไปขายเห็ดตามบ้านบ่ไปรอขายบ่
แม่น
ตามกี้พ่อเจ้าเป็นคนพ่อเจ้าเป็นคนไทยเนาะ หาซื้อไทยซะหาซื้อที่ไปฝั่งไทยซะ หาซื้อที่ไปฝั่งไทยมาอยู่ไทย
บ่มีเงิน
มีโพดกะที่ แฟนเจ้าอยู่เนาะ
โอ๊ะ ขอคอยได้ไงบ่มีเงิน บ่มีเงินนำไผพาข้อยมาอยู่เลย
มาอยู่ไทยมาอยู่ไทยมาอยู่ไทย หาทางมาอยู่ไทย มาพ้อกัน
เอาไว้น้ำผู้เมาจังเย็น
ทั้งพี่ ฝั่งไทยมีโอกาส มีโอกาสเจริญร่ำรวย ได้เงินผู้เฒ่าเด้ฝั่งไทยได้เงินผู้เฒ่าเด้ได้เงินผู้เฒ่าเด้ <laughs> ได้เงินผู้เฒ่าเด้ เงินเดือนหกร้อยพุ่นเด้
หาเงินอีกก่อน
อ๋อสิมาอยู่บ่ประมาณว่า
ไว้มีโอกาสก็อยากมาแหล้วเนาะ
เออมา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  สักเก้าสิบห้า เก้าห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ เหลืออยู่ราวห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ อยากให้มาอยู่ไทยเนาะพี่น้องเพราะว่าเราเป็นมีสามีฝั่งไทยพี่น้อง ดึงแฟนมาอยู่ได้มาสร้างเนื้อสร้างตัวให้ลูกเรียนหนังสืออยู่ฝั่งไทย ลูกเจ้าเป็นคนไทยเนาะ
จ้ะ
โอ้ดีดีดี ถึงเรามีแฟนแต่เรามีงามอยู่เรางามอยู่พี่น้องเราสวย แฟนเราก็มีลูกเราก็มีแต่ว่าเราสวยน่ารักขยัน สืบสาวเรื่องมาแล้วเป็นคนขยันมากๆเลยพี่น้องหา แต่ว่าเฮ็ดนาแต่ว่าหน้าบ่แหล่เนี่ยงงอยู่นะไปคุมเซิง
<laughs> ไปผม
คุมเซิงเขาเขาเขาเกี่ยวเขา ไม่หยังล่ะฮะเนี่ย ฮะทายบ่ได้บ่ โอ้ย โอ้ย สมหน้ามันเนี่ย เว้าแต่มือกล้องหลายอ่ะสมหน้ามันเนี่ย เราว่าให้ข่อยเป็นว่าถ่ายแต่ภาพแล้วว่า เราว่าให้มือกล้องเราว่าถ่ายแต่ภาพแล้วว่าให้ไปตำล่มเพิ่นพี่น้อง ไก่ไทยแหน่พวกมันงามๆเนี่ย ลานดอกจาน ขึ้นชื่อลือชา ลานดอกจานตลาดลานดอกจาน ตลาดลานดอกจานพี่น้อง มีของแปลกๆเบิ่งหลายอย่างด้านในจิปมจิหล่อ อ่ามีน้ำผึ้งมีตัวต่อ ตัวต่อเริ่มสิเบิดแล้วพี่น้องจิปมก็เริ่มสิเบิดแล้วด้านในเด้อเด้อ อืม อาหารพื้นบ้านอาหารหายาก แต่ว่าตลาดนี้มีทุกอย่างของป่าป่าแหน่บ่ป่าแหน่พี่น้อง ไปใส่เบิ่ง
ว่าฟ้าไม่เห็นก็
ใส่คือว่าสิเมือบ้านหนู สิไปส่ง สิไปส่งไปไปส่ง ไปส่ง ส่งฮอดฝั่งกลับมาคืนดอก
เฮ็ดบ่ทันได้มาส่ง
บ่เฮ็ด
เอาให้เรากินเนี่ยไปเชื่อเราเอา
เฮ็ดฟางบ่ อิหยังแม่นหยังน่ะ
หัวอีหยังก็กินมันยังบ่เบื่อ
โอ้อันบักทันอันเมืองจีน เราเราสิล่อขายเด้เราสิล่อขายเด้นะ
บ่เบื่อดอกฟ้า
เราสิล่อขายเด้นะ
หลอกขายบ่บ่มีบ่มีแนวขายเลย
เราสิล่อ บ่ <laughs> บ่
เจ๊เอามาให้หลังหนึ่ง
อันนี้แซ่บปะเนี่ยแซ่บๆ
เอาเฮ็ดเฮาคือนั่นมาเลยเฮ็ด
อืม
ถ้าก็นั่งกินอันนี้
แซ่บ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 พี่น้อง ทัน
มันไม่ใช่เป็น
น้ำนม
แปด ไม่
เย้เอา
บ่แม่นเจ้าซื้อ
ชาดำกาแฟดำ อืม บักพะ
ขายให้แน่หั่น
บักไผ่น้องบักไผ่
บ่เห็นได้เจ้าของ
ลูกท้อลูกท้อ บักไผ่บ้านเฮา
เมื่อเมื่อ
ของแซ่บ
เอามาเอามาเอาขามา เอาขาอยู่เหมือน
นี่หยัง
ขายโลด
อืมหาโลด ใช่ป่ะ
บ่หลายดอก
เนาะบ่คือคุณเนาะ <laughs> บ่รู้ นี่ใส่หูนี่
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ยังไงเข้ามันถึง
นี่แหละได้มือแกหน่อยนะมา
กาแฟดำ กินแล้วดี
กินไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหม
บอกว่าแทงเลย กินแล้วดี บำรุงร่างกายกาแฟดำ กาแฟดำกาแฟดำ ไปใส่พ่อน่ะสิเมื่อเราบ่ เจ้าสิเมื่อเราบ่ โอ้พี่น้องเราเป็นพ่อหาบพี่น้องนายหาบ ขาเราแข้งเราสิกลับบ้านแล้วว่ะ นี่ละหาบของขึ้นท่องฟังโขงกันเป็นเล่าพี่น้องแข็งแรงอีหลียอมรับว่าแข็งแรง พักผ่อนแล้ววะ เราเป็นคนหาบของขึ้นฝั่งโขงมื้อนี้เราบ่สบาย เราเจ็บขา เอาถือว่าเราก็ซอย ทำมาหากินเองพี่น้องถึงสิอายุแก่แต่ว่าเราก็แข็งแรงพี่น้อง ต้องชื่นชมความสามารถเพิ่น คิดเบิ่งของหนักๆข้างละห้าสิบโล หาบขึ้นมาจากฝั่งโขงพี่น้องสูงส่ำใดพี่น้องต้องชื่นชมเพิ่นพี่น้องคุณพ่อเฮา เอาขอบคุณเพื่อนๆเด้อเขาที่มาชมมาติดตามพี่น้องมาเบิ่งมาเลาะเนาะครับนำกัน ช่องภูดิศพาเลาะขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ช่องน้อยๆเด้อครับเด้อยังบ่ผ่านเกณฑ์เลยครับ ยังบ่ผ่านเกณฑ์เลย ยังบ่ได้ผ่าน เพราะว่าเวลาเบิ่งอาจสิบ่หลายวิดีโอผมแต่ถ่ายไว้บ่เกินหกนาทีเจ็ดนาทีแต่ละคลิปพี่น้องบ่หลายแฮง ก็บ่มีเวลาไปย่างถ่ายด้านในพี่น้องนี่กำลังมาอีกสินค้าหนึ่งเห็ดพี่น้องเห็ด ส่งเห็ดฟางกำลังขึ้นมาแล้วขอบคุณนะครับเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาชมมาติดตามนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับผม สิได้เบิ่งขอรอแค่แลเกียรติเล็กเกียรติน้อยมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณและขอบคุณ